เราอยากมีเวลาเป็นของตัวเองจังเลย เราอยากมีเวลาในการอ่านหนังสือ นั่งสมาธิ ออกกำลังกาย หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันจรรโลงใจ จะได้หายเครียดน้อยลง ทำอย่างไรดี กำหนดครับ me time M E time คือเวลาของฉันนะครับ เวลาของฉันเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะกำหนดประมาณวันละ สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่ว่าเรามีเวลาหรือเปล่าเนาะ การกำหนด me time ครับมันสำคัญยังไงทำให้เราอะครับ release stress นะครับในการที่เราจะปลดปล่อยความเครียดของเรา ถ้าใครรู้สึกว่าโห ตอนนี้เครียดมากๆเลย ตอนนี้ burn out สุดๆนะครับ ลองกำหนด me time ดูนะครับ ประมาณ สิบถึงสามสิบ นาที อาจจะเป็น me time ในการออกกำลังกาย ในการอ่านหนังสือ ในการนั่งสมาธิ ในการดู Netflix ในการที่เราอาจจะไปเที่ยวนะครับกับเพื่อนๆ กับที่บ้าน กับแฟน ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค คราวนี้กำหนด me time ของเราในแต่ละวัน แล้วเราจะหายเครียดน้อยลงแน่นอนครับ